สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน พบกับครูสุภัตตาอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนของครูกุ้ง สำหรับในคลิปนี้นะคะครูจะพูดเกี่ยวกับความหมายของคอมพิวเตอร์กราฟิก และประเภทของคอมกราฟิก สำหรับความรู้ในคลิปนี้นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องพื้นฐานคอมพิวเตอร์กราฟิก เรามาดูนะคะว่าจุดประสงค์รายวิชาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นั้น ต้องการมุ่งหวังให้เกิดอะไรกับนักศึกษานะคะ จุดประสงค์นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับความหมายของคอมพิวเตอร์กราฟิก 2. เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดภาพในคอมพิวเตอร์กราฟิก 3. เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับการประมวลผลภาพในคอมพิวเตอร์ 4. เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ถึงประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กราฟิก และข้อที่ 5 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ถึงวิธีการพิมพ์แบบฮาฟโทนและการพิมพ์สีสี และสำคัญในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นี้นะคะนักศึกษา เราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้าสู่ยุคดิจิตอล ไม่ว่าจะหันมองไปทางใด เราจะต้องพบว่าคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทในงานต่างๆมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงงานด้านกราฟิก ที่ได้มีการนำเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาสร้างสรรค์เป็นผลงาน และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในคลิปนี้เราจะศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์งานกราฟิกกันนะคะ ความหมายของคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะนักศึกษา หมายถึงการสร้าง และการจัดการกับภาพกราฟิก โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน เช่น การทำ Image Retouching ภาพคนแก่ให้มีวัยที่เด็กขึ้น การสร้างภาพตามจินตนาการ และการใช้ภาพกราฟิกในการนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพื่อให้สามารถสื่อความหมายได้ตรงตามที่ผู้สื่อสารต้องการนะคะ และสร้างความน่าสนใจยิ่งขึ้นด้วยการ ทำกราฟ แผนภูมิ แผนภาพ เรามาดูกันนะคะว่าประเภทของภาพกราฟิกนั้นนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ประเภทของภาพกราฟิก เช่น ภาพถ่าย รูปวาด หรือภาพที่เกิดจากการสร้างจากโปรแกรมสำเร็จรูป เราจะแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทดังนี้นะคะ ก็คือภาพกราฟิกประเภท 2 มิติ และภาพกราฟิกประเภท 3 มิติค่ะ ภาพกราฟิกประเภท 2 มิตินั้นนะคะนักศึกษา เป็นภาพที่พบเห็นโดยทั่วไป เช่น ภาพถ่าย รูปวาด สัญลักษณ์ การ์ตูนต่างๆ และภาพในโทรทัศน์ เช่น การ์ตูนชินจัง การ์ตูนโดเรมอนนะคะ ส่วนภาพกราฟิกประเภท 3 มิตินั้น เป็นภาพกราฟิกที่สร้างจากโปรแกรมสร้างภาพ 3 มิติ เช่น 3D Max Maya ทำให้ได้ภาพมีสีและแสงเงาเหมือนจริง เหมาะสำหรับการออกแบบและสถาปัตยกรรม เช่น การผลิตรถยนต์ และการทำภาพยนตร์การ์ตูน 3 มิติค่ะ ศึกษา เรามาดูคุณค่าและความสำคัญของงานกราฟิกกันนะคะ งานกราฟิกเป็นการสื่อสารด้วยศิลปะระหว่างผู้สร้างกับผู้รับหรือผู้ดูและผู้เห็นนะคะนักศึกษา ดังนั้นงานกราฟิกจึงมีคุณค่าและความสำคัญดังนี้นะคะ 1. สร้างระบบการเรียนรู้ สร้างแนวคิดใหม่ๆเชิงสร้างสรรค์ และเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย 2. สร้างความเร้าใจ น่าสนใจ ประทับใจ และความเชื่อถือได้ของผลงาน 3. สร้างความคิดสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ โดยการประยุกต์ความคิดจากผลงานเดิม 4. ช่วยสรุปความคิด จินตนาการออกมาเป็นข้อมูลที่สื่อสารได้ง่าย 5. สร้างระบบการถ่ายทอดที่มีความเด่นชัด แปลความหมายได้รวดเร็ว 6. สร้างความเจริญก้าวหน้าให้ธุรกิจ สร้างอาชีพและรายได้ในสังคม 7. สร้างค่านิยมทางความคิดที่งดงาม ได้แนวคิดที่ดี เป็นยังไงบ้างคะ คุณค่าและความสำคัญของงานกราฟิกทั้ง 7 ข้อทำให้งานของเรานะคะสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้ว่าการออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกนั้นมีค่าและมีความหมายมีความสำคัญมากขนาดไหนนักศึกษาเห็นสไลด์ตัวนี้คงจะมองออกแล้วนะคะว่าคุณครูจะพูดเกี่ยวกับอะไร ครูจะพูดเกี่ยวกับภาพกราฟิกที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ ภาพที่เกิดบนจอคอมพิวเตอร์หรือเรียกว่ามอนิเตอร์ เกิดจากการทำงานของโหมดสีแบบ RGB Color ซึ่งประกอบด้วยสีแดง Red สีเขียว Green และสีน้ำเงิน Blue จุดเล็กๆบนจอคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ เราจะเรียกว่าเซลล์ ซึ่งจอคอมพิวเตอร์นั้นจะเป็นจอ LCD เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ซึ่งมีขนาดเล็กมากจนเรา มองด้วยตาแทบไม่เห็นนะคะ เราจะเรียกอุปกรณ์ชิ้นนี้ว่าเซลล์ หน้าจอของ LCD นั้นประกอบขึ้นด้วยเซลล์เล็กๆ มากมายนะคะ นักศึกษาสามารถดูรูปในจอสไลด์ของคุณครูได้นะคะ นักศึกษาจะเห็นการ์ตูนไหมคะ เป็นการ ถ่ายทอดให้พวกเรามองเห็นภาพที่คุณครูกำลังจะอธิบายนะคะ หลังจอมีแหล่งกำเนิดแสงสีขาว ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกแสงที่ส่องมาด้านหลังนี้ว่า backlight หน้าเซลล์จะมีฟิลเตอร์ หรือตัวกรองแสง สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ดังนั้นนะคะนักศึกษา 1 จุดแสงจะประกอบขึ้นจากเซลล์ 3 เซลล์ คือเซลล์สีแดงที่ผ่านฟิลเตอร์สีแดง เซลล์สีเขียวที่ผ่านฟิลเตอร์สีเขียว และเซลล์น้ำเงินที่ผ่านฟิลเตอร์สีน้ำเงิน สีของแสงแต่ละจุด จะขึ้นอยู่กับเซลล์ทั้ง 3 ว่ามีความสว่างมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งก็คือหลักการผสมสีของแสงที่พวกเราได้เรียนมาตั้งแต่ในการใช้สีในการผสมสีในรายวิชา โปรแกรมกราฟิก Photoshop นะคะนักศึกษา สำหรับคลิปนี้ ครูขอจบเพียงเท่านี้ พบกับครูอีกครั้งในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ